ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KruMam Studio podcast เราจะมีสาระดีๆนำส่งถึงบ้านในทุกๆวันค่ะ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องวิธีดูดสารพิษในอากาศของต้นไม้ เป็นเรื่องที่น่าสงสัยกันอยู่นะคะ ต้นไม้ดูดสารพิษกันยังไง และยังปลูกในบ้านได้ด้วย ทั้งๆที่ตอนเป็นเด็กเคยร่ำเรียนกันมาว่า ต้นไม้จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในตอนกลางคืน จึงไม่ควรปลูกต้นไม้ไว้ภายในห้อง โดยเฉพาะห้องนอน แต่สิ่งที่เปลี่ยนแนวคิดดั้งเดิมคือ งานวิจัยของนาซาที่พบว่ามีต้นไม้บางชนิดที่สามารถดูดสารพิษ ช่วยฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ได้ ซึ่งมีหลายชนิดที่สามารถปลูกได้ทั้งในบ้าน และนอกบ้าน และยังปลูกได้ดีในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ เป็นต้นไม้พื้นถิ่นในเขตร้อนชื้น กระแสตื่นตัวกลายเป็นเทรนด์ใหม่สำหรับการตกแต่งบ้าน เมื่อต้นไม้เหล่านั้นถูกจัดวางเป็นส่วนหนึ่งภายในห้อง เช่นเดียวกับเฟอร์นิเจอร์ หรือ prop ที่เพิ่มความสวยงาม ซึ่งสาเหตุที่ต้นไม้สามารถดูดสารพิษในอากาศได้นั้น อธิบายแบบเข้าใจง่ายได้ว่า 1. ดูดสารพิษผ่านกระบวนการคายน้ำทางปากใบ ซึ่งต้นไม้ฟอกอากาศจะมีการคายน้ำที่สูงกว่าต้นไม้ชนิดอื่น ในกระบวนการคายน้ำจะทำให้อุณหภูมิบนผิวใบไม้แตกต่างจากอากาศภายนอก เกิดการหมุนเวียนของอากาศรอบๆ ทำให้อากาศที่มีสารพิษไหลลงสู่บริเวณรากพืชที่มีจุลินทรีย์ที่ดึงดูดไว้จำนวนมาก และจุลินทรีย์จะทำการย่อยสารพิษให้กลายเป็นอาหารของพืช 2. ดูดสารพิษผ่านการดูดน้ำจากราก ในการรดน้ำต้นไม้ที่บริเวณโคนต้น น้ำจะซึมลงราก และต้นไม้จะดูดน้ำไปใช้ยังส่วนต่างๆอย่างรวดเร็ว ในกระบวนการนี้ อากาศที่ประกอบไปด้วยออกซิเจน ไนโตรเจน และสารพิษที่ปนเปื้อน จะถูกดึงไปสู่ดินรอบๆราก จุลินทรีย์จะเปลี่ยนสารพิษที่มากับอากาศให้กลายเป็นอาหารของพืช 3. ดูดสารพิษผ่านการดูดอากาศ ในขณะเดียวกันนี้เมื่อต้นไม้จะดูดอากาศที่ปนเปื้อนสารพิษเข้าทางปากใบ ส่งต่อไปยังราก จากรากไปสู่ดิน และจุลินทรีย์ที่อยู่รอบๆรากจะช่วยย่อยสารพิษเหล่านั้น นอกจากคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราคุ้นเคยกันว่าต้นไม้ช่วยดูดซับก๊าซชนิดนี้แล้ว ยังมีสารพิษปนเปื้อนอีกหลายชนิดที่ปนเปื้อนอยู่ในบริเวณที่เราอาศัย ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือออฟฟิศ ผ่านข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วสารพิษเหล่านั้นระเหยออกมาในอากาศ อย่างเช่น ฟอร์มาลดีไฮด์ ไซลีน โทลูอีน เบนซิน แอมโมเนีย แอลกอฮอล์ สิ่งของที่มีส่วนผสมของสารเคมีเหล่านี้ ในบ้านมีอะไรที่ปนเปื้อนสารพิษบ้าง เตาแก๊สหุงต้มมีฟอร์มาลดีไฮด์ วอลเปเปอร์มีไซลีนเบนซิน ผ้าม่านมีฟอร์มาลดีไฮด์ ไตรโคไลเอทิลีน สีทาบ้านฟอร์มาลดีไฮด์ โซลีน เบนซิน จอคอมพิวเตอร์เบนซิน โตลูอิน ใยสังเคราะห์หมอนฟอร์มาลดีไฮด์ ไม้อัดฟอร์มาลดีไฮด์ กระดาษทิชชู่ฟอร์มาลดีไฮด์ น้ำยาทำความสะอาดมีแอมโมเนีย ต้นไม้ฟอกอากาศสามารถปลูกได้ทั้งในบ้านและนอกบ้าน มีหลายชนิดด้วยกัน ได้แก่วาสนาอธิษฐาน เยอบิเลีย เบญจมาศ หน้าวัว โกศล จัง เศรษฐีเรือนใน สับปะรดสี หมากเหลือง เศรษฐีเรือนแก้ว สาวน้อยประแป้ง เฟิร์นบอสตัน เขียวหมื่นปี ยางอินเดีย เดหลี พลูด่าง ลิ้นมังกร ไอวี่ ฟิโลหูช้าง ฟิโลก้านแดง ฟิโลใบมะละกอ เสน่ห์จันแดง ว่านหางจระเข้เป็นต้นค่ะ หลักการวางต้นไม้ฟอกอากาศในบ้านคือต้องเลือกวางในตำแหน่งที่มีแสงส่องถึง เพื่อให้กระบวนการฟอกอากาศของต้นไม้เต็มประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการคายน้ำ ดูดซึมน้ำ หรือดูดอากาศ และกระบวนการสังเคราะห์ล้วนแต่ต้องใช้แสงแดดเป็นส่วนสำคัญ ส่วนระยะในการวางนั้นให้คำนึงไว้ว่าเขตการหายใจของคนเราใช้พื้นที่ประมาณ 0.17 ถึง 0.23 ลูกบาศก์เมตร หากวางต้นไม้ในเขตหายใจ ต้นไม้จะช่วยฟอกอากาศพิษจากร่างกายมนุษย์ได้ด้วย กด subscribe กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับพืชผักสมุนไพร และการใช้ชีวิตของเราให้เกิดประโยชน์และความสุขที่สุด ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ KruMam Studio podcast สวัสดีค่ะ